หนูขอดูอีกคนได้ไหมคะที่มาด่าพี่ ถ้าสมมติว่าพี่นุ่นให้ดูแล้วเนี่ย ทุกคนต้องกดไลค์ให้พี่นุ่นก่อนนะ เพราะว่ากว่าที่พี่นุ่นเนี่ยจะกล้าเอามาโชว์นะพี่นุ่นก็ต้องเฮ้ยบอกตัวเองว่า เออเขามาด่าขนาดเนี้ยก็ต้องโชว์แล้วแหละ ทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับพี่นุ่นด้วยนะคะ แล้วก็เม้นต์กันมานะคะว่าทุกคนเนี่ยรักพี่นุ่นกับรักแม่วันดีมากๆ เพราะว่าน้องคนนี้นะคะ เนี่ยคนเนี่ยเขามาด่าแม่พี่นุ่นนะคะ ว่าอีวันดีนะใช่ไหมไหนดูซิใช่เขาบอกว่าลูกอีวันดีเนี่ยเขามาเม้นแบบนี้นะคะพี่นุ่นก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมาเรียกแม่พี่นุ่นว่าอีนะคะ เพราะว่าพี่นุ่นก็ยังไม่เรียกแม่น้องว่าอีเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจริง ๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยรักพี่นุ่นก็อย่าลืมกดติดตามให้กับพี่นุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะด่าเนี่ยก็ระวังให้ดีว่าพี่นุ่นจะเอาหน้ามาให้ดูอีกนะคะ ถ้ามันด่าแรงเกินไปเนี่ยพี่นุ่นก็มีสิทธิ์ที่จะเอาหน้ามาขึ้นนะคะ แล้วก็ระวังแล้วกันคนที่ด่านะอืม